สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะอยู่ที่ บ้านปากกอนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนื้อที่อยู่2งาน26ตารางวานะฮะ ด้านหน้าของทุกท่านเลย แปลงนี้เจ้าของตีเป็นขายที่เปล่านะฮะขายที่เปล่าแถมตัวบ้านให้ เพราะว่าตัวบ้านไม่ค่อยสวยนะฮะแกก็เลยบอกว่าตีเป็นที่เปล่าพี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
680,000 แต่
600,000
680,000
680,000 บาท
ค่ะ แต่ตัวบ้านนี้แข็งแรงนะคะ
ครับผม
ถ้า renovate ก็อยู่ได้อีกเป็นสองนอนหนึ่งน้ำค่ะ
อ๋อเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำเดี๋ยวเข้าไปดูตัวบ้านสักหน่อยนะพี่
ค่ะ ช่วงนี้จะรกนิดหนึ่งปล่อยเช่าค่ะ
ตอนนี้มีคนเช่า
เดือนละ 1,200
เดือนละ1,200
แต่ถ้าขายได้เขาก็พร้อมย้ายออก
อ่าฮะเป็น ไม่ใช่สัญญาระยะยาวเนาะ
ไม่ค่ะ
รั้วกำแพงรอบ4ด้านเลยนะฮะเดี๋ยวพี่แนะนำผมหน่อยนะครับข้างในบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต เข้าในตัวบ้านหน่อยนะฮะ อ๋อก็จะประมาณนี้นะฮะเป็นบ้านโบราณโครงสร้างด้านบนก็จะเป็น โครงไม้นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็น
บ้านปูน
บ้านปูน2ห้องนอน1 ห้องน้ำเหรอฮะ
หนึ่งห้อง แต่โครงสร้างแข็งแรงอยู่
โครงสร้างยังแข็งแรงอยู่นะฮะพี่เขาบอก ของห้องขนาดกว้างไหมพี่3 คูณ 3เนาะ
ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น ครัวนะฮะครัวแล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำต้องทำใหม่
แค่พื้นที่ก็คุ้มแล้วมั้งครับ
ใช่
2งาน26ตารางวานะฮะพี่เขาขายอยู่ที่ 680,000 บาท ก็มาคุยกับพี่เจ้าของได้อีกนะฮะด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ รั้วรอบ
มีต้นลำไยสามต้นด้วย
ขอบชิดนะฮะ แถมต้นลำไยให้อีก3ต้นนะฮะในพื้นที่
ลูกดกทุกปีอะ
แค่พื้นที่กับรั้วกำแพงนะฮะพี่แกบอกว่า ตีเป็นราคาที่เปล่าให้เลยนะฮะหน้ากว้างติดถนนนะฮะอยู่ที่24เมตรนะฮะหน้ากว้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ หน้ากว้างสวยเลยทีเดียว ด้านซ้ายด้านขวานะฮะมีความลึกอยู่ที่44เมตรนะฮะ หน้ากว้าง24ลึก44นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูในพื้นที่กันนะฮะอันนี้ต้นอะไรกันพี่
อันนี้ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
อันนี้น่าจะเป็นไม้ป่า
อืม
มะไฟเหรอฮะ
อ๋อมะไฟ
ต้นมะไฟนะฮะ
ให้พี่เขาดูลำไยดกมาก
มีต้นลำไยให้ด้วยนะฮะ3ต้นดกมากนะฮะปีนี้ ลำไยนี่ดกมากเลยนะฮะ
สามต้นดกหมดเลย
ตัวนี้ของแท้
ติดทุกต้นนะฮะ
เนื้อเลย
ลำไยเนื้อใช่ไหมฮะ
เนื้อดีนะ
ก็พื้นที่นะฮะพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ดั้งเดิมนะฮะ
ถมสูงน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมนะฮะโซนนี้น้ำไม่ท่วม กำแพงล้อมรอบ4ด้านนะฮะมีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลยนะฮะ
ทางน้ำของหมู่บ้าน
อันนี้แทงน้ำของหมู่บ้านนะฮะ ติดกับ อาคารอเนกประสงค์ ของหมู่บ้านด้วยนะฮะ
ใกล้โรงเรียนปะกอด้วยนะเอ๊ะ
ใกล้โรงเรียนบ้านปากกออยู่ที่100 เมตรเองนะฮะลูกค้า ไปธนพิริยะนะฮะห้วยสัก 1.5 กิโลเมตรนะฮะ ไปเซ็นทรัลเชียงรายอยู่ที่16 กิโลเมตรนะฮะหรือว่าเข้าเมืองเชียงรายนะฮะ16 กิโลเมตรไปสนามบิน แม่ฟ้าหลวงเชียงรายอยู่ที่25 กิโลเมตรนะฮะ ก็เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะฮะพื้นที่เหลือเยอะมากนะฮะ ต้นลำไยมี4ต้นเลยนะ นี่ฮะ ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ